สวัสดีค่ะ วันนี้สวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาปอกส้มโอกันค่ะ อันนี้เป็นวิธีปอกส้มโอแบบง่ายๆที่เราใช้ปอกนะคะ จริงๆมันอาจจะมีหลากหลายมากมายวิธีเลย แต่วิธีนี้แหละเป็นวิธีที่เราใช้ตลอดนะคะ ใช้บ่อยที่สุดก็เลยจะเอามาแชร์เพื่อนๆดูกัน เผื่อใครปอกไม่เป็นหรืออยากหาวิธีง่ายๆก็ลองวิธีนี้ดูนะคะ อันนี้เป็นส้มโอ แล้วก็เราจะใช้มีดนะคะ ตัดหัวเขาก่อนนะ แล้วเราก็จะเอาเปลือกเขียวๆรอบนอกเนี่ยออกก่อนนะคะ ให้เหลือแต่เปลือกขาวๆด้านใน เปลือกส้มโอเนี่ยมันค่อนข้างจะหนานะ เราก็ ฝานเขาออกได้เลยนะ แค่ไม่ต้องโดนเนื้อในก็พอนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ปอกเอาเปลือกสีเขียวออกเรียบร้อยแล้ว อันนี้มันจะมีเปลือกสีขาวอีกหนึ่งชั้นนะคะ ก็ให้เราแกะเขาออกได้เลยนะ ใช้มือนั่นแหละแกะออกนะคะ เราก็จะเห็นเนื้อส้มโอด้านในแบบนี้นะ แกะเลย เปลือกสีขาวมันจะแกะง่ายอยู่นะคะ พอเราแกะเปลือกสีขาวออกนะคะ เราก็จะเห็นเป็นส้มโอแบบนี้เลยนะคะ วิธีการปอกของเรานะคะ ถ้าหากว่าใครไม่อยากให้ส้มโอติดรสขมจากแบบน้ำมันหอมระเหยของเปลือกส้มโอเนาะ ให้เราเอามีดเอาเขียงเนี่ยนะคะ ไปล้างแล้วถึงค่อยเอามาหั่นใหม่นะ ต่อมานะคะเราก็จะผ่าแบ่งครึ่งลูกแบบนี้เลย นี่นะคะ เราก็จะเห็น เนื้อส้มโอข้างในนะ เสร็จแล้วนะคะ เราทำทีละครึ่งนะ เราก็สามารถแบ่งครึ่งเขา ด้วยมือแบบนี้ได้เลย พอเราผ่า พอเราฉีกแบ่งครึ่งมาแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ เราก็สามารถแกะเขาได้ง่ายๆเลย ถ้าหากว่าตรงนี้มันหนาเนี่ย เราสามารถใช้มีดเนี่ยฝานออกได้นะคะ แต่ว่าถ้ามันไม่ได้หนาแบบนี้ก็ ค่อยๆแกะได้ไม่เป็นไรไม่ยากนะคะ นะคะ เราก็จะแกะเขาออกมาได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ไอ้ตรงเปลือกแบบบางๆเนี่ยค่อยๆใช้มีดแซะออกก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าไม่ได้ซีเรียสก็ไม่เป็นไรนะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆบางทีตรงเนี้ยของบางลูกอ่ะมันจะค่อนข้างหนาตรงแกนกลางเขาเนี่ย เราสามารถใช้มีดนะคะ เฉือนออกน้อยๆนะ อย่าเฉือนเยอะนะคะ แบบนี้แล้วก็เราจะแกะเปลือกได้ง่ายมากขึ้นไปอีกประมาณนี้นะคะ เนี่ย แต่ของเรามันไม่ได้หนาขนาดนั้นนะคะ เราก็เลยไม่ได้ ใช้มีดช่วยนะ แล้วเราก็จะแกะออกมาง่ายๆแบบนี้ พอปอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้หน้าตาของส้มโอแบบนี้เลย ปอกง่ายมาก เพื่อนๆทำตามวิธีนี้นะคะ แต่จริงๆก็อาจจะมีวิธีที่มันง่ายกว่านี้ ก็ถ้าใครที่มีวิธีที่มันสามารถทำได้ง่ายกว่าก็ลองมาแชร์ประสบการณ์การปอกแชร์วิธีการปอกส้มโอกันนะคะ แต่ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่เราใช้บ่อยๆนะคะ มันง่ายดีสะดวกดี แล้วก็ มันอาจจะทำให้มือใหม่ที่ อยากปอกผลไม้กินเองเนี่ยบางคนปอกส้มโอปอกยังไงก็เละปอกยังไงก็ไม่สวยนะคะ อันนี้ปอกมาแล้วสวยแน่นอนรับรองนะ ก็ลองเอาไปปอกกันดูค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวันค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วย และถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชม หรือว่าแนะนำวิธีการต่างๆ ก็สามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำมาปรับปรุง แล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาไปกินส้มโอหวานๆอร่อยๆแบบนี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ